ของสะสมน้องกวินใช่ไหมลูก <coughs> ร้องเอาทุกวันเลยซื้อที่ไหนลูก
ใช่ค่ะ ตลาด
หน้าโรงเรียนใคร
ที่ อัน อันนี้ซื้อตลาด อันนี้ซื้อตลาดคนเดินอันนี้ก็ต้องซื้อตลาดคนเดินอันนี้ซื้อที่โรงเรียนที่อันนี้ที่ ซื้อตะวีกิจนะ
บิ๊กซี
ปิตีปิตี โรงเรียนเต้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  เต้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  เต้ อืม
กวินชอบมากเลยเหรอลูก
เต้เต้ เต้เต้
กวินชอบอะไรที่สุด
เต้เต้เต้
ชอบตัวไหนที่สุดไหนลองบอก
อ่าทีวีแมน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  ไม่ต้องตะกี้เบตัวเล็กมันเป็นขี้หมา
อ่ากวินโอเคครับ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรครับ รู้ไหมตัวเนี้ย
อ่ะ นาฬิกาก๊อกแมน